อันนี้อะไร
ผักแกมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูหมูหมูเปื่อย หมูตุ๋น
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือไข่ค่ะ กะเพราหมูใส่ปลาหมึก เออตีนไก่ครับตีนไก่มาแล้วครับตีนไก่ครับ ตีนไก่ครับ ตีนไก่ครับ แล้วก็ปีกไก่ครับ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  ปีกไก่ครับปีกไก่มีข้าวเหนียวด้วยครับ เดี๋ยวส้มตำก็จะตามมาครับ ดูบรรยากาศ
ถ่ายไปทำไม เฟซบุ๊กก็ไม่มี
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ถ่ายไปทำไม เฟซบุ๊กก็โดนแฮ็ก
เราอยู่หน้า เราอยู่หน้าวัดชัยมงคล เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นั้น ริมถนนจริงๆค่ะ แล้วนะคะกินข้าวก่อนครับ